หลังจากนี้เราก็จะมีการสอบอีกชุดหนึ่งก็คือสอบวสิบหกคือหรือสอบลูกจ้างพนักงานราชการ มาเป็นครู ต่อเนื่องกันไปนะครับจากการสอบ แข่งขันในคราวนี้ อันนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังห่วงใยในเรื่องพี่น้องหลายคนว่าและบัญชีเดิมที่มีอยู่ยังไม่หมด จะดำเนินการอย่างไรก็ขอเน้นย้ำว่าบัญชีเดิมที่ยังไม่มีอยู่ เราได้ คืนอัตราออกเป็นสองส่วนก็คือทั้งตำแหน่งบัญชี ที่ยังไม่หมด ไปให้เขตหนึ่งของทุกจังหวัดเป็นผู้ดูแลสำหรับประถม ส่วนมัธยมเราก็คืนไปให้เขตมัธยมในการที่จะดูแลบัญชี หากเขตมัธยมใดเขตประถมหนึ่งใดที่ยังมีบัญชีค้างอยู่นะครับไม่ประสงค์ในการที่จะดำเนินการก็สามารถใช้บัญชีเดิมนั้นได้ หรือแม้แต่จังหวัดใดถ้าเห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องสอบเพราะมีบัญชีเดิมของกสจก็เพียงพอในเอกใดก็ไม่จำเป็นต้องสอบในสาขาวิชาเอกนั้นก็สอบเฉพาะสาขาที่ตนเองไม่มีและขาดแคลนอันนี้ก็ขอเน้นย้ำนะครับสื่อสารทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายทุกส่วน